สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวผมนะครับจะมาสาธิตนะครับการนะครับ DIY นะครับปิดช่องนะครับไม่ให้หนูไปทำรังในรถนะครับแล้วก็การกลิ่นนะครับกลิ่นภายนอกเข้ารถด้วยนะครับตัวนี้กันกลิ่นได้เกือบ 100% เลยนะครับกลิ่นไม่เข้าเลยนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าวิธีนี้นะครับผมใช้มาประมาณ3ปีแล้วนะครับไม่เกิดปัญหาใดๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราดูนะครับว่าผมจะป้องกันตรงไหนนะครับอันดับแรกนะครับคันนี้นะครับเป็น Ford นะครับวิธีนี้นะครับใช้ได้กับรถ Ford ได้เกือบทุกรุ่นเลยนะครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับนี่ตัวนี้นะครับก็ใช้นะครับไขควงนะครับปากแบนนะครับงัดบริเวณตัวนี้นะครับ นี่ใส่ร่องไปนะครับ แค่นี้นะครับมันดึงออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับสามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ดึงออกมาก่อนนะครับ แล้วก็นะครับ หมุดนะครับทุกจุดนะครับ อันนี้ผมแกะไปบางส่วนแล้วนะครับผมเพิ่งจะมา ถ่ายคลิปนะครับนี่จุดที่1นะครับจุดที่2จุดที่3นะครับแล้วก็จุดที่4นะครับมี4จุดนะครับ ก็จุดนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ อันนี้ผมจะมาตรวจสอบดูนะครับเพราะว่าผมเห็นมีรอยตีนหนูนะครับ อยู่บริเวณในห้องเครื่องนะครับผมจะมาดูว่าหนูมันมาทำรังหรือเปล่านะครับแต่ก่อนหน้านั้นผมได้อุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้อุดเรียบร้อยแล้ว มาดูกันว่าการอุดของเราได้ผลไหมนะครับอันนี้ก็เมื่อเรา ถอดหมุดหมดเรียบร้อยแล้วครับสามารถดึงยกออกได้เลยนะครับนี่นะครับยกออกแค่ ครึ่งเดียวนะครับนี่นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ด้านล่างก็จะเป็นตัวนะครับเป็นตัว แผ่นล็อกไว้นะครับเสียบกับตัวนี้นะครับจะเป็นแผ่นๆอย่างนี้นะครับนี่นะครับตัวแผ่นนี้นะครับจะมาเสียบที่ร่องนี้นะครับให้เราดึงยกขึ้นนะครับ นี่นะครับ นี่รูนะครับที่หนูเข้าได้นะครับจะมีอยู่2จุดนะครับนี่นะครับก็จะมีรูที่1นะครับ แล้วก็รูที่2นะครับ มี2รูนะครับ ประมาณนี้ ผมใช้วิธีการใช้นะครับ เป็นถาดนะครับถาดขนมนะครับถาดขนมนี้โชคดีที่มันได้ขนาดที่ ถาดขนมนี้โชคดีที่มันได้ขนาดพอดีครอบกับรูนี้พอดีนะครับ นี่นะครับอันนี้ใช้ประมาณ3ปีแล้วนะครับ ใช้มา3ปีแล้วนะครับยังไม่เจอปัญหาเรื่องกลิ่นเข้ารถเลยครับแล้วก็หนูนะครับไม่มีนะครับ หนูไม่สามารถเข้าได้เลยอันนี้คือปิดตายเลยนะครับกลิ่นคืออากาศภายนอกนี่เข้าไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่เจอเรื่องปัญหาที่แบบว่าขาดออกซิเจนแต่อย่างใดนะครับเพราะว่า ได้ทดสอบใช้มาประมาณ3ปีกว่าๆนะครับไม่พบปัญหาเรื่องการขาดออกซิเจนแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็กลิ่นรถเนี่ยไม่มีเลยนะครับเวลาผ่านแบบกองไฟหรือผ่านจุดบริเวณที่มีกลิ่นเนี่ยจะไม่มีกลิ่นเข้ารถเลยนะครับ นี่นะครับผมใช้วิธีการ ตัดนะครับเป็นซองนะครับเป็นถาดขนมนะครับหนาๆหน่อยนะครับแล้วก็ใช้ 3M นะครับแปะนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวยืดออกมาแล้วเราสามารถใช้ถาดขนมเนี่ยครอบบริเวณนี้เลยนะครับ อันนี้ไม่ใหญ่มากนะครับ นี่ครอบไปเลยนะครับ มี2ช่องนะครับใหญ่ๆมี2ช่องนะครับอันนี้ ก็ ผมป้องกันไว้ก่อนนะครับ3 ปีแล้วไม่มีปัญหานะครับ เรื่องการขาดออกซิเจนแล้วก็เรื่องหนูเข้ารถนะครับแต่เรื่องที่เห็นผลได้ชัดเจนก็คือกลิ่นนะครับเวลาเราผ่านกองไฟนะครับมีการเผาไฟอย่างเงี้ย มีควันเราจะไม่มีกลิ่น เข้ารถเลยนะครับจากแต่ก่อนเนี่ยที่เราไม่อุดเนี่ยมีนะครับตอนที่ออกรถใหม่ๆนะครับยังมีอยู่แต่ว่าผมก็เลยตัดปัญหานะครับใช้วิธีการอุดเลยนะครับอุดแบบปิดสนิทเลยนะครับ ก็ไม่มีกลิ่นเข้าแล้วก็ยังไม่พบปัญหาเรื่องการขาดออกซิเจนแต่อย่างใดนะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ทดสอบเดินทางไกลบ่อยนะครับไปเชียงใหม่ ไปเหนืออย่างเงี้ยครับก็แวะปั๊มบ้างนะครับ ไม่มีการเรื่องขาดปัญหาออกซิเจนแต่อย่างใดนะฮะอันนี้ค่อนข้างหนานะครับเป็นซองเหมือนเป็นถาดขนมนะผมจำไม่ได้นะเป็นถาดขนมสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเป็นถาดพวกอุปกรณ์ต่างๆมาปิดนะครับใครจะสามารถใช้อุปกรณ์อื่นที่สามารถ DIY ในการปิดก็ได้นะครับตัวนี้ อันนี้ผมปิดตายเลยนะครับใช้แค่นะครับ 3M นะครับ 3M แท้หน่อยนึงจะเหนียวนานหน่อยนะครับ 3M แท้อันนี้ผมมาปิดมาซ่อมแซมเพิ่มเติมนะครับเพราะว่า จะมาดูว่ามีหนูเข้าไหมนะฮะปรากฏว่าไม่มีนะครับปรากฏว่าไม่มีแต่ว่าพบว่ามีนะครับมีตัว ขี้หนูอยู่นะครับอุจจาระหนูอยู่ แสดงว่าหนูนี่มีการขึ้นเข้าห้องเครื่องนะครับแต่ว่า ยังไม่สามารถที่จะเข้า ในตัวห้องผู้โดยสารได้นะครับเพราะว่าผมปิดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ให้ดูกันอีกทีนะครับผมนึกออกแล้วนะครับว่าผมใช้ตัวอะไรนะครับผมใช้เป็นกล่องนะครับเป็นกล่องที่ใส่กับเคสโทรศัพท์นะครับ กล่องที่ ซื้อเคสโทรศัพท์มาเขาจะมีกล่องตัวนี้แถมมาผมก็ใช้ประยุกต์ใช้เอานะครับเป็นกล่องของเคสโทรศัพท์มือถือนะครับมันจะครอบพอดีเลยนะครับกล่องเคสมือถือนะครับ นี่มี2อันมี2ช่องนะครับผมครอบพอดีเลยนะครับใครก็สามารถลองใช้ได้ดูนะครับวิธีนี้นะครับผมว่า work นะครับอันนี้ผมใช้จริงนะครับประมาณ3 ปีกว่าๆแล้วนะครับไม่พบปัญหาแต่อย่างใดนะครับเป็นแนวทางนะครับสำหรับพี่ๆที่ต้องการหนึ่งก็คือกันหนูนะครับกันหนูได้นะครับ 100% นะครับ 100% เลยแล้วก็กลิ่นนะครับเกือบ100เลยนะครับผมว่าน่าจะ100ได้นะเพราะว่าผ่านกองไฟผ่านมีการเผาไฟเนี่ยไม่ได้กลิ่นเข้าห้องโดยสารแต่อย่างใดนะครับเพราะว่า เราได้อุดช่องโอกาสภายนอกแล้วนะครับ แต่ข้อนะครับระมัดระวังอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราอุดตายแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ข้อระมัดระวังนะครับ ถ้าเราอุดตายนะครับ เราอย่าเปิดให้อากาศภายนอกเข้ารถนะครับ เพราะว่ามันจะมีการดูดนะครับ ตัวพัดลมภายในของรถเนี่ยมันจะดูดอากาศภายนอกเข้าทำให้ ไม่สามารถดูดเข้าเกิดสูญญากาศนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็ปกติผมขับรถผมก็ไม่ได้เปิดอากาศภายนอกเข้าอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะปิดอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ สำหรับท่านใดถ้าเกิดลืมนะครับ ก็ เช็คนิดนึงนะครับ ถ้าอุดตายแบบนี้นะครับ แนะนำให้ปิด ไม่ให้อากาศภายนอกเข้านะครับ ไม่ให้พัดลมมันดูดนะครับ เพราะว่าเวลาเปิดอากาศภายนอกเข้าเนี่ย ตัวพัดลมนะครับ จะดูดอากาศจากช่องสองช่องนี้เข้าไปนะครับ นี่นะครับ ตัวพัดลมเนี่ยจะดูดจากอากาศสองช่องนี้เข้าไปเลี้ยงข้างในนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมได้ปิดตายแล้วนะครับ ก็ดูนิดนึงนะครับว่าไม่ให้อากาศภายนอกนะครับ ปิดปุ่มนะครับ อากาศภายนอกไม่ให้ทำงานนะครับ นี่นะฮะ ก็ เป็นแนวทางนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองทำตามได้เลยนะครับง่ายๆเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ